สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZtartUp Game NFT Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการหา Session Token ในเกม Farmer World นะครับ โดยใช้บอทน้องคุนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโน้ตบุ๊กจะหา Session Token ได้ยังไงครับ ไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนเข้ามาที่เว็บ wax cloud wallet นะฮะ โดยการเข้าผ่านเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์ Firefox หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนลงทุนอยู่นะครับ พอเข้ามาแล้วทำการล็อกอินกระเป๋า WAX ให้เรียบร้อยนะครับในที่นี้นะผมล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนทำการ Copy ชื่อตรงนี้นะฮะเป็นชื่อกระเป๋าของเรานะครับ นี่นะฮะคัดลอกมาเลยนะครับ แล้วก็เปิดหน้าเว็บบอทมาฮะนี่คือบอทน้องคุนะฮะพอเปิดมาแล้วให้เพื่อนเลือกเมนู การจัดการบอทนะครับนี่นะฮะจัดการบอทเข้ามาแล้วนะครับ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะให้เพื่อนเอาชื่อกระเป๋า WAX ของเรามาใส่ตรงนี้ครับนี่นะฮะ wax wallet ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปฮะแล้วก็กดวางได้เลยนะครับทีนี้เราจะเอา Session Token จากที่ไหนครับ ตรงนี้เราต้องกรอก Session Token ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนเลื่อนขึ้นไปครับ ก็จะเห็นนี่นะครับ กดปุ่มเพื่อค้นหา Session Token นะครับ นี่นะฮะกดปุ่มเพื่อค้นหา Session Token กดเข้าไปเลยครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า Session Token ของเราอยู่ตรงไหนครับ นี่นะฮะเพื่อนมาดูบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับคำว่า Token ตรงนี้นะฮะให้เพื่อน Copy ตั้งแต่ฟันหนูตรงนี้เป็นต้นไปครับ แต่ฟันหนูไม่ต้องเอานะฮะเดี๋ยวผมจะ Copy ให้เพื่อนดูนะครับทำการซูมเข้าครับนี่นะจะได้ Copy ง่ายๆครับ แล้วก็กดค้างไว้เลยครับนี่ฮะคลิกค้างไว้ มันจะ Copy ให้เราทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะกดคัดลอกมาเลยครับ ให้เรากลับไปที่หน้าบอทแล้วเอาโทเค็นมาวางตรงนี้ครับ นี่นะฮะง่ายๆใช่ไหมครับ พอวาง Session Token เสร็จนะฮะให้เพื่อนคลิกตรงนี้ครับ ยืนยันบอทเข้าสู่ระบบสีเขียวตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับเรียบร้อยครับ ข้อมูลสำเร็จนะฮะข้อมูลสำเร็จครับ เพื่อนๆก็เลื่อนขึ้นมาดูเลยนะครับนี่นะฮะชื่อกระเป๋า WAX เราเข้ามาในระบบเรียบร้อยครับ ให้เพื่อนทำการตั้งค่าอะไรเรียบร้อย แล้วก็กดเปิดบอทนะฮะตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ครับ เพื่อนๆต้องรอประมาณ 30 วินาทีนะถึงจะเปิดบอทได้ครับสำหรับการตั้งค่าบอทหรือว่าการสมัครบอทสมัครกระเป๋า WAX เพื่อนๆก็คลิกที่การ์ดด้านบนดูได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเทคนิคการหา Session Token ในโทรศัพท์มือถือก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ